มองเห็นไหมเนี่ย ไม่เป็นไร แซมเปิลดูหมายก่อน น้ำเยอะดีมากครับวันนี้ นู่นตีไปนู่นนะครับเฮ้ย เมื่อกี้เหมือนมีปลากัดไม่โดน ไม้แรกตีตรงไม้สองตีไม่ได้เรื่องเลย กัด อยู่เปล่า อยู่ ไซส์สวย โอ้ไซส์สวยนี่นา โอเคครับผมเดี๋ยวเดินไปรถก่อนเนี่ยครับกัดข้างในนี้นะครับ นู่น ตียัดเข้าไปเลยนะครับก็ เป็นหมายที่ตีค่อนข้างยากนะครับเดี๋ยวผมเดินไปตรงรถก่อน โอเคครับผมก็ได้ตรงนู้นมานะครับก็ตียัดไปนะครับเป็นหมายที่แบบ ตีค่อนข้างที่จะยากนะครับแต่ว่า ลองยัดไปแล้วมันมีอาการครับ ก็เลยพยายามตีไปหน่อยหนึ่งก็เนี่ยครับ เป็นแต้มเลยนะครับ คือหมายที่มันลำบากลำบากครับส่วนมากจะได้ตัว ก็ลองดูนะครับ นะครับไม่ยางแคะนะครับ งัดออกมาจากป่าเลยนะครับ มันมากตัวนี้ก็นะครับ นึกว่าเล็กนะครับไม่เล็กนะครับดูไซส์ดีก็เนี่ยครับ ไซส์กำลังเลยกำลังสวยเลย กัดเป็นเม่นแคะสีดำนะครับ ตัวนี้คือถ้าเจอหมายรกๆแบบนะครับผมแนะนำเลยเพราะว่า มันมีโอกาสที่จะไม่ได้สูงนะครับไม่ต้องส่งสายนะครับพอกัดแล้วก็ลดคันวัดได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าส่งเนี่ยคือดีปลามันวิ่งเข้าไปพันในกิ่งไม้ครับก็อาจจะขาดได้หรืออาจจะหลุดได้นะครับ เม่นยางแคะนะครับของน้าบอลนะครับลองดูนะครับ กัดง่ายนะครับใช้ดีครับก็ มีวางขายทั่วประเทศนะครับก็ใครที่สนใจก็นะครับ ร้านใกล้บ้านเลยครับ นี่ครับ ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับถูกใจปลาแน่นอน ของมันต้องลองครับผม ยอดสวัสดีทุกคนนะครับก็ นี่ผมลงมาข้างล่างคลองเลยนะครับ คลองรู้สึกว่าจะมีคนสูบน้ำนะครับน้ำเหลือน้อยมาก สภาพหมายก็นะครับ เป็นช่องแล้วก็มีจอกครับ ช่องนี้มีจอกแบบเกือบน้ำนั่นแหละแต่ว่า มันต้องลองนะครับ ค่อยๆลากปลายจอกมานะครับ ถ้าเลนปลาช่อนนะ คือ มันจะทำให้แบบยังไงอะเหมือนมีอะไรตัวเหมือนมีแบบเขียดหนูว่าไต่บนหญ้าครับ ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้มันกัดนะ กัดแล้ว โดน ได้ตัว ได้ตัวแป๊บนึงนะครับ ผมจะบอกว่าเมื่อกี้น่ะ วิท เอาสวิงให้หน่อย วิทแล้วมันขึ้นมาอยู่บนเนี่ยครับ โชคดีมากเลยวิทแล้วมันขึ้นมาอยู่บนเนี่ย บนหญ้าเนี่ย คือหญ้ามันหนานะครับ ยอดไปเลย โชคดีของผมโชคร้ายของมันนะครับเนี่ยผมเดินลงไปจับตรงนี้มาเนี่ย ไหนว่าก็นี่ บนหญ้านะครับ มันก็กึกมันก็เดือกไปอ่ะแล้วก็กระดึกกระดึกไปอ่ะ แต่ว่ามันหญ้ามันหนาไงปลามันลงไม่ได้ ไปเอื้อมจับมาได้นะครับ นี่ หลุดนะครับ มันกัดใกล้จัดนะครับวิทแล้วมันตึง เมนแคะ นี่ ตัวเบ็ดสะบัดออกจาก body นะครับ แต่ว่าบางทีมันติดส่วนที่แบบ เป็นเยื่อๆนะครับ ก็หลุดได้ โชคดีมากเลยครับเนี่ย กัดใกล้ๆเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ คือลากค่อยๆลากไต่บนนะครับหญ้ามาเรื่อยๆนะครับ บางทีมีตัวแต่มันขึ้นมากัดเองนะครับ เม่นยางแคะนะครับนี่ครับดูเรื่อง คันก็เป็นคันของ เฮ้ย อาเกียไทเทเนียมนะครับ นี่ครับเม่นแคะสีแดงแรงฤทธิ์ครับผม ของมันต้องลองครับผม อยากได้ปลาต้องลองครับ ผมรับประกันเลยวัดปลาติดง่ายๆนะครับ ลองดูนะครับผม โอเคครับผม สุดยอด